สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่ปูโค้งสุดท้ายเพิ่นให้เลขไปแล้วเพิ่นฝันดีพี่น้องนะครับฝันเห็นศาลพระภูมิเห็นเหรียญนะครับเป็นเลขตัวใดนะครับลองไปติดตามความฝันแม่ปู ปักกันเลยครับ มื้อนี้ก็มาตาม เลขแม่ปูโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ได้ยินว่าเพิ่นฝันใหม่แล้วแต่ว่าฝันเป็นเลขตัวเก่าแปลกแปลกพี่น้องว่าแม่นเลขเพิ่นสิเข้าแล้วบ่นะครับก็เลยมาตามให้นะครับ เอาแม่ปูมันยังสั่งกันบ่คือหันขางใส่
<laughs>
บ่สร้างแถวนั่งกำลังนั่งคือจังนกอยากนอนนี่เพราะว่ามันอากาศคือมันเป็นตะ
เออ
อันหน้ามันยามยามเฮ็ดปกมันยังสวย
นอนดี
เออ
บ่มันไปมันเป็นตะนอนดีไหมเห็นดิวมันเป็นอากาศครึ้มนะ
หันขางใส่ปานนั้นข้าวเหนียวปิ้งนะเขาว่า
ยามเราเฮ็ดปกมันเป็น
เราจะออกไปเบิ่งบั้งไฟจังสิไปบ่รถก็บ่มีรถก็ไปซ่อมอยู่นั่น
เออ เอาเส้นยินจะเส้นยินจะบังเลยเนาะ
ก็บ่เห็นหยังนำเขาเมื่อวานแห่ก็บ่เห็นมีแต่ไปหาเอาเลข <laughs>
ว้ายรถข่อย รถข่อยดันสิบสาม สิบสี่มื้อนี้ล่ะ
อืม
ติ
เอาไปร้านซ่อมบัดทีนี้สร้างซ่อมกับเมาแออันจำเงินได้บ่จังเสียให้สร้างซ่อมปันแล้ว
สร้างใด โอ้เมา
สั่งข้าวเมาสิเอาบุญบุญบุญ
พูดแล้วสร้างซ่อมจะปันแล้ว
บุญธรรมดาแล้วเนาะให้เพิ่นม่วนก่อน
ข่อยไปเบิ่งรถข่อยเมื่อวานนี่ ล้อก็กองไว้กาบก็กองไว้กองไว้คนละหม่องถอดมุ่นอักหยะเนาะ
อืม
เขาว่าสิแก้มา
เอา
รถใหม่ๆกุนแม่นด้วย
เอาฟังไหมในแม่ปูฝันแรกจะฝันว่าอะไรก็ฝันที่เห็นสามีตายมาหามัน
ฮะ
สิน่าเอ่อน่าจักไหม
ฝันแรก
ฝันแรกใช่ไหมฝัน
โอ้ฝันว่าแกมาอยู่ไอ้เขามาเฮียนบ่ได้เขาไปฮอดเฮียนหรอกเฝ้าไว้อยู่หน้าประตูอยู่หน้าบ้าน
เออเพิ่นบ่กล้าเข้า
เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้เห็นประตูอยู่บ้านเขาก็เลยย่างออกมาหาแก ถามอันนั้นอันนี้แกแกก็บอกอิหยังดอกหน้าเศร้าๆแกเบิ่งจังซี่ล่ะมีแต่ยื้อคอเฮาเบิ่งหน้าเฮาเบิ่งคักๆจังซี่นะ
อืม
ก็คิดว่าแกสิไปแหละรวยคิดว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วจังซี่นะ คือยื้อเฮาเบิ่งเบิ่งจังซี่จ้องก็ก้องคักๆกับ
อืม
ความฝันเฮานั่นมันคือความจริงมันบ่ล่ะ
ครับ
คือบ่ทันได้โดนเนาะ แต่ว่าก็แกก็สิคิดว่าสิไปเด้อสิบ่นั่นอีกจังซี่นะคือสิไปเลยจังซี่นะก็สิมาบอกอิหยังจริงๆจังๆนี่ล่ะ
ครับ เลยต่อกันฝันว่าอะไรอยู่มันนะ
ฮะ
เออฝันที่นั่นพระศูนย์
ฝันเห็นพระถุนเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อยมาหากลับมาอยู่นำกันล่ะความฝันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบวชเป็นพระก็ บ่ได้ฝันว่าบวชเป็นพระดอกฝันว่าช่วงนี้อยู่กันใหม่ๆน่ะนะช่วงเฮาได้กันใหม่ๆน่ะล่ะ
เออ
ฝันว่าไอ้กลับขึ้นมาอยู่นำกันนี่ล่ะว่า คือคือแกมาเอาไอ้คืนจังซี่นะเพราะว่าก็เลยถามมาแกก็เลยว่าไอ้เฮาไม่เป็นไอ้ตัวอยู่กับผู้ใดดอกเฮามาเอาหาตัวคืนนี่ล่ะ
อืม
คืนหากันคือเก่าไม่ไปอยู่กับผู้ใดแกว่าจังซี่ได้รวย
เออ
ความฝันแหมแต่ว่าก็ฝันแปลกๆอยู่ดอกมัน
ก็เลยไปพ่อเล็กน้อยเจ้
เพราะว่าเด็กน้อย บ่เด็กน้อยก็พ้อกันอยู่ในบุญในงาน
เออเออ
ไอ้จับไอ้พาแกไปซื้อนั่นแหม
ขนม
ไปซื้อขนม บัดทีนี้ซื้อขนมก็ได้จับเงินคืนว่าเงินสิบบาทบัดทีนี้พอออกนั่นมันสิเป็นก้อนม้วนๆเป็นเป็นแปร
อืม
เดี๋ยวอยู่สิบบาทไปซั่นไปซื้อไสก็บ่บ่พอไปซื้อไสก็มีร้านค้ากับมีเลยมาซื้อสหการบ้านเฮา
ครับ
สิบบาทออกมามันเป็นขนมคือ ขนมคือจังไงขนมแป้งขนมอิหยังเนี่ยเฮาบีบออกเป็นขาวๆเป็นแผ่นไหมเป็นก้อนเป็นแผ่นไหม
อื ม ครับ
ว่าเดี๋ยวอยู่สิบบาทว่าซั่นไอ้เด็กน้อยก็รุ่นก็จังไอ้รุ่นอีเมนไหมซ้ำนั่นไหม
เรียนก็เรียนสิบ
เรียนก็เรียนสิบ
อืมเนาะ
อืม
ก็เลยเป็นว่าฝันแรกเนี่ยก็ มี ให้หนึ่งศูนย์เนาะ
ให้หนึ่งศูนย์
ก็เลขบ้านที่สามีมาหาคือ
เก้าแปด
เก้าแปด
อืม
สามีอายุเท่าไหร่ก็สี่สิบ
สี่สิบปี
ตอนตายสามเก้าเนาะ
ตอนใจสามสิบเก้าแต่ว่าเต็มอายุเต็มแต่ว่าก็ได้ต่อให้จังซี่นะ
ครับผม
ต่อให้สี่สิบ
ครับบ้านนี้ก็จะได้ตามอีกเพราะว่า
อืม
ฝันไหมเพิ่นเป็นเลขเดียวกันฝันแบบใดเขาลองสอบถามเบิ่งเอาฝันไหมล่าสุดนี่ฝันใด
บ่ไอ้ฝันเมื่อคืนนี้เนาะบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ย ฝันว่าศาลพระภูมิน้อยๆแบบคืออยู่เฮียนเฮาคืออยู่เฮียนเขาเจ้ามันแม่นเป็นศาลใหญ่เด้ศาลน้อยๆเขาเจ้ามาซื้อมาตั้งนะ แล้วทีนี้ผมก็เลยไป เจ้าอยู่หม้องไหนบุแต่ว่าบ่รู้เด้แต่ว่า ศาลพระภูมิไก่คืออยู่เฮียนเฮาเฮียนอยู่จังซี่หรือคือจังเกิน
โอ้ยเราเรื่องผีวะ
แมวจ้ะ
ว่าคือเดินเฮียนเขาบอกรวยนี่ล่ะจังไดบุแบบแต่ว่ามันเป็นศาลพระภูมิอัน
นั่นแมวอีหลีเห็นนะทางผม อืม
อันนั้นก็ศาลพระภูมิตั้งไว้อยู่บัดทีนี้เฮาก็เลยนั่งลง เฮาก็เลยนั่งลงเฮาก็เลยเห็นเหรียญ ไอเห็นเหรียญเงินนอกวางไว้อยู่สองเหรียญเลยจับขึ้นมา วางไว้อยู่สองเหรียญนั่นเลยจับขึ้นมาที่แรกก็เลยเบิ่งเอาคือจังว่าคือจังเหรียญของของในกระเป๋าที่ของของเก็บไว้แท้ว่าซั่นแล้วมันมันเลยเป็นของของอีหลี
อืม
บัดทีนี้เลยว่าสิเอาเลยว่าสิเอาสองเหรียญนั่นมาใส่กระเป๋าของเลยว่าโอ้บ่เอาดอกให้เพิ่นซะเพราะว่ามันอยู่นำเพิ่นแล้วระวางซี่น่ะ เอาวางไว้เพิ่นซะเพราะว่าไอ้เกิดมาเพราะว่าผู้นี้บ่เคยเอาของเพิ่นแล้วว่า ว่าเป็นของเพิ่นของผู้ใดก็บ่กล้าเอาของคนเลยว่าจังซี่เอาไว้ให้เพิ่นซะจังซี่เลยเอาวางไว้ สองเหรียญนั่น พอดีสองเหรียญนั่นก็เลยเบิ่งคักๆมันคันเป็นเหรียญนอกของข่อยที่ข่อยเก็บมาอยู่เสมอแม่มันสองเหรียญแหมเงินนอกแหมเงินเหรียญแหม
อืม
อืม
ไอ้
เหรียญเพิ่นมีดีเถอะ
มีเลย
เอาก็ก็ฝันเกี่ยวสั้นแหมจนกว่าเงินฝันว่าเฮาไว้ใต้ศาลพระภูมิก็เลยไปขึ้นมาเบิ่งมันเป็นเหรียญเหรียญก็เป็นเหรียญของข่อยข่อยก็เลยวางให้เพิ่นข่อยเลยบ่เอาเพราะว่ามันอยู่หันแล้วก็เลยวางไว้เพิ่นเลยจังซี่นะ
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยตื่น
ครับ
ตื่นแล้วมาเบิ่งของเจ้าของ
ยังอยู่
มันเลยแม่นยังมันเป็นของเจ้าของอยู่ในหันแหม
เหรียญเพิ่นเหรียญแรกเนี่ยมารวยไทยเด้เดี๋ยวช่วยเบิ่งเด้อนะครับเหรียญแรกมันมีเลขอยู่สามตัว
เออ
มีเลขสองศูนย์ตัวน้อยเด้ตัวใหญ่ก็มูมีเลขห้าศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งศูนย์ เห็นปะมันมาตรงกับฝันแรกคนที่มีหนึ่งศูนย์ปะ
เออฝันแรกมันมีหนึ่งศูนย์
เออบานนี้อีกเหรียญหนึ่งของเราน่ะเหรียญ เหรียญต่างประเทศเนาะก็เป็นเลขหนึ่งเก้าเก้าแปดนะ
อืมแต่ว่ามันเข้ามาหมดตัวแนวกับเฮาความฝันนี่แหม
มันมาตรงกับเลขบ้านที่สามีมันมายืนอยู่หน้าบ้านไหม
เออ
เออที่ว่าอันมื้อน่ะ
คือมันตรงกับมาความฝันเป็นไหมเด้ติ๋ม
เออ ครับก็เลยว่า
เออมัน
เออ
อ้าว
มันมันฝันตรงกับอัน
มันเข้ามาหมดเป็นเหรียญกับเหรียญให้หันเนาะรวยเนาะมีหมดนั่นนี่เออนั่นรวยไทยไป
แต่ไหนมาตรงกันแท้นะครับ ก็แสดงว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วเนาะ
อืม
นะครับ อืม เอานะครับโชว์ตัวเลขเด้อนะครับ
โอ้ยังว่ามาตรงกับตัวเหรียญงามๆรวยไทยไป
เอาฝันของสุดท้ายเพิ่นนะครับฝันแรกกับฝันสองเลขตรงกันเด้อนะครับ ฝันแรกนี่ก็เลขหนึ่งศูนย์ด้วยกันนะครับเลขบ้านเก้าแปดมาตรงกัน ก็เลขเพิ่นอาจจะเข้าแล้วเด้อนะครับ ในเหรียญนี่มีสองศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับแต่เลขห้าศูนย์ใหญ่กว่าหมู่ก็เลยเอานำนะครับ
หาศูนย์งามอยู่กลางหมู่เลย
เลย ก็เลยเพิ่มเนาะไม่ปูเนาะ
เหรียญมันเป็นเหรียญใหญ่นะรวยเนาะเหรียญใหญ่ๆเป็นวงงามๆไม่ได้ถือมาแต่ว่าตารวยไทยไปแล้ว
ครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นหนึ่งเก้า เก้าแปดนะครับ นะครับ
ไม่ได้ถือเหรียญมาโซ่เนาะเฮ็ดได้
อืมนะครับหนึ่งเก้า
มันโซ่ ลืม
เก้าแปดนะครับ ก็เลยวงให้เก้าแปดน้ำวันตรงกันกับฝันแรกของเพิ่นเด้อนะครับ เลขเพิ่นอาจจะเข้าแล้วก็ได้เด้อนะครับสำหรับเลขของแม่ปูในงวดนี้นะครับ ฝันสองเทียก็ได้แต่เลขตัวเก้านะครับ ฝันเป็นเหรียญบ่ได้ตียากไหมแม่ตุ้ยบัล
อ่า
แต่ว่า
เดี๋ยวแรกเขาได้ตีเลยเนาะ
แต่ว่าฝันครั้งนี้มาเหรียญกับเฮาบัดนี้คือความฝันมันมันมีตัวเลขเข้ามาหมดมันบ่รวยมันมันตัวเลขมันกันกับหวยนี่กับไอ้เหรียญนี่แหม
อืม อืม
เหรียญที่เฮาความฝันบ่ได้ตีมันอยู่ในเหรียญเลยหมดเลยนี่แหมแต่เจ้าก็ไปแต่เงินได้รวยอันแต่ว่ากูเก็บมากูบ่ไปเบิ่งพศกูบ่เบิ่งคือได้คันมื้อนี้มึงบ่บอกเช้ากูบ่เข้าใจเด้
เออ แม่นแม่น เจ้ ครับ
กูบ่เบิ่งว่าไอ้วันที่เท่าใดพศเท่าใดเพิ่นตีไว้
อืมอืม
มีแต่มึงถามกูจังไม่มึงมื้อเช้าเห็นบ่
ครับก็เลยได้เหรียญมาบ่ต้องตียากเลยเนาะ
แต่ว่าแปลกอีหลีกูไม่เอาจงใจแล้วว่าให้สิมาบูชาสองร้อยบ่ให้เนาะบ่ให้
ก็เลย ก็เลยคิดว่า
ก็บ่ได้มาง่ายๆเด้ ข่อยก็มักทบทรัพย์สมของเก่าเนาะ
ครับ ก็เลยคิดว่าเลขเพิ่นอาจจะเข้าแล้วก็ได้นะครับ
ของข่อยมีหมดตัวแนว ข่อยสะสมของเก่าไว้เงินสามสังหวยยังข่อยมีหมดพศสิบเจ็ดก็มีข่อยเก็บไปหมด อาญะอยู่
เป็นราคาบ่แม่นติ
เป็นราคาแต่ว่าก็สะสมของเก่าไว้อันใดเพราะนั้นก็กับอันนั้นคือข่อยเก็บไว้เป็นของเก่าของมักสะสม ถามหน่วยไปยังกองกิมกลุ่มของเต้นเบิ่ง
ได้ได้อธิษฐานขอบ่เมื่อคืน
ฮะ
ได้ขอเพิ่นบ่ได้ขอภูมิบ่
บ่ได้อธิษฐานแต่ว่าเฮาวางเงินไว้เอาไว้ให้เพิ่นคืน เอาไว้เพิ่นขึ้นก็บ่แน่หาเพิ่นให้เลขเฮาเพราะว่าเฮาเป็นของเฮาอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่เอาเฮาก็ให้เพิ่นแหมเพิ่นในความฝันเฮาให้เพิ่นไปแล้ว
อืม อยู่ล่างอยู่ข้างล่างเนาะ
อยู่ข้างหลังอยู่ใต้ศาลอยู่ขี้ดินแหม
อืมอาจจะเป็นเลขล่างเด้อ
เฮาก็วางไว้เฮาก็วางไว้แหมอยู่ข้างล่าง
อาจจะเป็นล่างติ
อืม
ศาลน้อยอยู่จังซี่ศาลพระภูมิแต่ว่าเฮาวางไว้อยู่ใต้ศาลเพิ่นเฮาเอาก็วางไว้คือเก่านั่นแหมสองเหรียญเฮาก็วางไว้เพิ่นคือเก่านั่นแหมรวย
ครับ ครับผม เอานะครับก็ถือว่าฝันดีเนาะสำหรับฝันแม่ปู สองฝันก็ได้แต่เลขตัวเก่านะครับ เลขเกิดฝันแรกก็หนึ่งศูนย์ มีเก้าแปดก็มีทั้งสองอันนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้วันศีลเด้เพิ่นวันศีลโอ้ยสาธุเออสาธุภาวนาวันศีลโอ้ยขนชิงลุก
อืม ก็ได้เนี่ย เออให้มันโชคมาเลยเนาะ
ว่าวันศีลเด้มื้อนี้
มื้อนี้มันศีลเหรอ
เออมื้อนี้วันศีล
อืม นะครับ แม่ปูมักตัวใดซื้อ
ฮะ
ไอ้ซื้อซื้อตัวใดเจ้าอยู่มักตัวใด
ก็ซื้อน้ำเอ กันสิซื้อน้ำหนึ่งศูนย์ กับหนึ่งศูนย์กับเอเลขอันนี้แหละว่าสิซื้อน้ำศูนย์หมดสิเลี้ยงสิเอเอ
โอ้ที่ศูนย์เอาหมดเลย
ศูนย์ ติดศูนย์
เออเพราะว่า สี่ศูนย์อาจสิขามก็ได้
ไม่ไม่ไม่
แม่นบ่ขามหรือสิซื้อน้ำตัวตัวละสิบบาทก็ได้
อายุผัวเด้ อายุสามีได้สี่ศูนย์
ว่าสิซื้อน้ำหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งจังสี่ล่ะ สิซื้อน้ำตัวเลขตัวนี้เพราะว่าเลขเขาได้มาแม่เขาสิซื้อวิ่งไหม
อืม ครับผมเนาะ
กับบ้านเลขที่เก้าแปดสิซื้อบนเนี่ยตัวละสิบบาท
อืม แม่นอยู่
รู้สึกว่า
<laughs> อันที่ซื้อบนตัวละสิบบาทเก้าแปดว่าสิซื้อดักไว้เออ
ว่าซื้อหลายเด้อนะครับแม่ปูนะครับ เอานะครับสรุปวางวันนี้นะครับแม่ปู
ซ้ำนี่ล่ะดวงกับของมีซ้ำนี้บ่ได้หลาย
มีสองความฝันเนาะ ฝันแรกก็ยังมีหนึ่งศูนย์แล้วก็มี เก้าแปดมีอายุสามีที่ตายไปแล้วคือสี่ศูนย์เท่านั้นเนาะครับวันนี้เพิ่นว่าฝันว่าเห็นศาลพระภูมิฝันใหม่ล่าสุดนะครับไปเก็บเหรียญสองเหรียญอยู่ใต้ศาลพระภูมิเป็นเหรียญของเพิ่นอีหลีในฝันนะครับเพิ่นมาเบิ่งแล้วมันเป็นเหรียญต่างประเทศ เพิ่นก็มีอีหลีนะครับในชีวิตจริงเนี่ยเพิ่นเลยเบิ่งแล้วเพิ่นแล้วขึ้นเนาะ ก็เลย ตื่นบ่แม่ปู
ตื่นเลยบัดนี้
ก็เลยมาเบิ่งเลขเหรียญเนาะ
ตื่นแล้วบ่ได้ฝันหยังอีกแจ้งมาพอดีตีห้าพอดีเลย
ครับมาเบิ่งเหรียญนี่มีเหรียญแรกเนี่ยเป็นเลขสามตัวมีสองศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์
อืม
ส่วนอีกเหรียญนึงเป็นหนึ่งเก้า เก้าแปดนะครับ ก็เลยมาตรงกับฝันแรกเพิ่นที่มีเลขหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะครับ แต่ว่าห้าศูนย์นี่
ตรงบ้านเลขที่เก้าแปดพร้อม
ครับ
มันเข้ามาหมดทั่วตัวเลขงวดนี้
แต่ว่าห้าศูนย์อยู่กลางตัวใหญ่ตัวงามเนาะเอ้ยเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเฮาฝันเกี่ยวกับเหรียญเดี๋ยวเหรียญบ่ได้ตียากเพราะว่าเหรียญในหันมีหมดเข้ามาเลขหมดทั่วตัวที่เฮาฝันฝันไว้ก่อนบัดที่นี่พอมาฝันกับเกี่ยวกับศาลกับเหรียญของของเพราะว่าเลขอยู่ในเหรียญมีหมดทั่วตัว
ก็เริ่มวงห้าศูนย์ให้นำ อืม ครับผมแม่นแม่นแม่น
งามคัก ทั้งทั้งบ่ได้ตีเลขยากแม่นคล้ายๆคือคันแม่นเฮาสิได้ก็คือนี่น่ะเนาะ
ครับ
คล้ายๆสิได้คือยังเพิ่นสิพัดใส่ให้จังซี่แหม
มันบ่ได้ตีมันก็ดี
แม่นแม่นไม่ตีไหม
คือเฮาบ่ได้ตีมันสิ
แล้วมันก็สิ
นั่นเออ
มันก็สิดีนะ
มื้อแนวว่าตีเลยดีนะครับ
ซื้อๆข่อยสินำข่อยสินำอยู่ดอก
อ้าวให้โชคให้มานำแม่ปูในวันนี้เด้อนะครับ
เออ นำก็บ่ตัวละหลายตัวสิบบาทยี่สิบบาทดวงก็ของจำนี่ล่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นให้เฮาก็พอได้ใช้อยู่